ในธุรกิจ ท่านจะไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ แล้วถ้าท่านแล้วท่านก็เพราะว่าท่านจะทำธุรกิจแบบไม่มีความสุข เพราะท่านจะคอยอิจฉาคนนั้น อิจฉาคนนี้ คอยจับผิดคนนู้นจับผิดคนนี้ นะครับแล้วท่านก็จะว่าแล้วองค์กรท่านได้รับอิทธิพลนี้ไปกับท่านด้วยองค์กรท่านก็จะอะไรฮะ หายนะไปพร้อมๆกันเลย แต่ถ้าท่านมีจิตใจที่แบ่งปันเอื้อเฟื้อ นะครับ แสดงความยินดีต่อทุกคน ไม่ว่าใครสำเร็จท่านก็แสดงความยินดีด้วยด้วยความจริงใจ และแน่นอนครับวันที่ท่านสำเร็จหรือ downline ท่านสำเร็จคนมากมายก็จะมาแสดงความยินดีกับท่านและคนของท่านด้วย และนี่แหละครับมันคือพลัง มันคือสิ่งที่จะทำให้ทุกคนกลายเป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่ที่จะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง มาสู่ระบบของเรานั่นเองครับเพราะธุรกิจนี้ทำงานต้องเป็นทีมแล้วก็ แบ่งปัน นะครับ กับทุกคนแล้วด้วยฮะให้ทุกคนทำแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ให้ นะครับแล้วทุกคนต้องเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ เขาเรียกจากสิ่งรอบตัว จากสิ่งรอบตัว นะครับคุณต้องพยายามคุณต้องให้ downline คุณนะครับได้มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับ ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทำไมสายงานนั้นเขาเติบโตเร็วเขาประสบความสำเร็จเร็วคุณต้องพา downline คุณไปนั่งคุย ช่วยแนะนำหน่อยคุณศรีพัชชาช่วย ไหนช่วยบอก downline ผมหน่อยสิครับว่าคิดยังไงทำยังไงคุณศรีพัชชาถึงสามารถขึ้นตำแหน่ง รูบี้ได้ภายในสิบวัน คุณศรีพัชชาก็จะอะไรฮะ เป็นความคิดของผู้ที่จะให้ก็ไปฮะก็จะเล่า ถ่ายทอด downline คุณได้รับรู้สิ่งเหล่านี้ downline คุณเอาไปฮะตื่นเต้นเอาไป